สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังพบกับกฎที่ปรึกษาฝ่ายขาย MG Best Auto Sales สาขาเพชรเกษม65 นะครับ วันนี้กฎจะพูดถึงเรื่องอาชีพฟรีแลนซ์เนี่ยสามารถออกรถได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม กฎมีคำตอบนะครับ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับ ข้อที่ 1 ยื่นขอเสียภาษีได้เป็นบุคคลธรรมดา เพื่อให้ธนาคารเห็นว่าเรามีรายได้และมีที่มาที่ไปของรายได้นะครับ
Purchase your tracks today.
ข้อที่ 2 เก็บหลักฐานที่เกี่ยวกับการทำงานทุกครั้ง เช่น ใบเสนอราคา หรือแบบประกอบงาน ข้อที่ 3 วางเงินดาวน์ให้ได้มากที่สุด เช่น 25 หรือ 30% ยิ่งดาวน์สูงยิ่งมีสิทธิ์สูงนะครับ ข้อที่ 4 สร้างประวัติเครดิตบูโรให้ดี พยายามใช้จ่ายอย่างระมัดระวังและจ่ายหนี้ให้ตรงเวลาด้วยนะครับ ข้อที่ 5 เดินบัญชีอย่างน้อย 6 เดือน มีการเข้าออกเงินอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อให้เขารู้ว่าที่มาที่ไปของรายได้เราได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ ข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายนะครับ หาคนกู้ร่วมหรือคนค้ำประกัน เพื่อตอกย้ำความมั่นใจว่าเราผ่านแน่นอนครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ที่กดนำมาเสนอให้กับคุณลูกค้าหวังว่าคุณลูกค้าจะชอบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจของกดด้วยนะครับ คิดถึง MG คิดถึงกดนะครับผม ยังไงขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ